กระแสมันมาตลอดเวลาแหละอ่ะอย่างเช่นนะตอนนี้มาแน่ๆนะฮะอันนี้ก็เกริ่นๆไว้ไม่รู้มันจะพ่วงกันได้ปะนะ
ใช่
longevity ใช่ไหมอันนี้ลองถามปาล์มดิแบบ
อืม โอ้
longevity กับจิตวิทยานี่มันมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงไหมแบบในมุมมองอาจจะแบบแชร์กันก็ได้ครับอาจจะไม่ต้องแบบซีเรียสแบบหลักการอะไรมากก็ได้นะเอาแบบเป็นในมุมของของปาล์ม
ค่ะ คือตอนแรกก่อนเนาะ คน คนอาจจะแบบไม่ได้อยากป่วยอะ อันดับ อาจจะไม่ได้คิดถึงขั้นว่าอยู่ยาวร้อยปีอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่าทำยังไงไม่ให้ฉันป่วย
อืม
เริ่มอย่างนี้ก่อนไหม แต่พอมา พอมัน มัน พอมันเริ่มเป็นเทรนด์ใช่ไหมคะ เทรนด์สุขภาพว่าแบบ โอ๊ย ฉันจะต้อง healthy ฉันจะต้องแข็งแรง ฉันจะต้องแบบหุ่นดี ฉันจะต้องแบบหน้าตึง หรืออะไรอย่างเงี้ย ผิวต้องดีให้ดูอ่อนกว่าวัย มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยค่ะ ว่าเขาอะจะไปโฟกัสในเรื่องไหน แต่พอมันมาเป็นเทรนด์ปุ๊บ อุ๊ย เขากินอันนี้แล้วเขาสวย เขากินอันนี้แล้วทำให้แบบสุขภาพดีขึ้น มันก็กลายเป็นแบบกินตาม กินตาม แล้วบางอย่างพออะไรที่มันเข้าข่ายว่าสำหรับสุขภาพ น้ำตาลน้อย
อืม
ใดๆเหล่านี้ มันก็จะเริ่มมีราคาที่สูงขึ้นไงคะ มันเลยกลายเป็นข้อถกเถียงในช่วงไม่กี่วันนี้ว่า
อืม
longevity มันดีจริงไหมอะ หรือบางคนแบบ
อืม
อุ๊ย ฉันก็อยาก longevity ฉันอยากมีอายุยืนยาวเหมือนกัน ฉันอยากจะมีอีเส้นข้อต่ออันนั้นให้มันยาวๆ
อืม อ่า
สุขภาพฉันจะได้ อยู่นานขึ้น
อ่าอ่าอ่า
แล้วแต่ แต่ฉันมีงบแค่เนี้ย ฉันไม่มีงบขนาดที่จะไปซื้อวิตามินอันนั้น วิตามินทุกตัว
<chuckles>
ฉันไม่มี ฉันจะทำยังไง
อืม
มันอาจจะกลายเป็นแบบในแง่มุมของการที่มา มากดดันคนที่อาจจะมีทรัพยากรไม่เพียงพอที่จะไปแบบไปหาซื้อสิ่งเหล่านี้มาตอบโจทย์ longevity
อืม
แต่สุดท้ายค่ะ ปามมองสำหรับปามนะ balance
อืม
ไม่ ไม่ อาจจะไม่ต้องทำทุกวิถีทางตามอันนั้น ออกกำลังกายไม่ต้องไปฟิตเนสก็ได้ ออกกำลังกายที่บ้าน
อืม
อย่างเพื่อนปามอะหุ่นดีกว่าปามอีกนะ ออกกำลังกายที่บ้าน
อืม
นี่ไปฟิตเนสหุ่นยังไม่ดีเท่าเขาเลย เออ
<chuckles> เฮ้ยอย่า
เข้าฟิตเนสอาทิตย์ละสามวันห้าวัน
อย่าพูดลี่ตัวเองสิ
<laughs> เฮ้ยแบบ คือมัน มันแล้วแต่เลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับวินัย
อืม
อาหาร อยาก longevity แต่กินชาเย็นทุกวันเลยอย่างเงี้ย แต่วิตามินนี่อัดเพียบเลยนะ อันนี้ อันนี้ตัวเองล้วนๆเลยนะ ชาเย็นทุกวัน
อ่า
วิตามินอัดทุกอย่าง
อืม
อีน้ำตาลมันก็ไปกดสิ่งดีๆที่มันกำลังจะได้รับเข้าไปในร่างกายอยู่ดีอย่างเงี้ย ก็คือสร้างสมดุลนะทำให้มันมีความสุขด้วย
อืม
แล้วสุขภาพดีด้วย ถ้าสุขภาพใจดี สุขภาพกายก็ดีตามไปด้วย หรือบางทีสุขภาพกายแย่มากเลย
อืม
แต่สุขภาพจิตดีอ่ะ มันก็จะไม่แย่ไปถึงร้อย มันอาจจะดีขึ้นมา มันอาจจะแค่แบบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกื้อหนุนกันค่ะ มันต้อง balance ทั้ง ทั้งกายและใจ
อืมใช่ไหม ขอขอบคุณยาสีฟันเซนมานะครับดูแลช่องปากอย่างมืออาชีพฟันขาวเปล่งประกายลมหายใจหอมสดชื่นทุกวันครับตอนนี้มี Super Whitening และก็ Herb Essence นะครับไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ เซนมา Official ไลน์ เซนมา Official รวมถึงใน Facebook เซนมา Group กันได้เลยครับ